ร้อยแปด อาชีพวิทยาศาสตร์การกีฬามหิดล เราก็จะพบกับศิษย์เก่าอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านนี้เป็นห้ารุ่นเดียวกับผมเลยนะครับ ลองดูซิว่า จะเจอใครเอ่ยโอเคครับ ก็แนะนำตัวเลยครับ ใครเอ่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ต้นผม
ครับผม
ขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมพันพงศ์กนกรัตนานะครับเป็นวิทยาการกีฬามหิดลรุ่นห้านะครับปัจจุบัน เป็นผู้จัดการฝ่ายกีฬาและนันทนาการที่ Rajpruek Club นะครับเป็นสนามกอล์ฟและกีฬาครับ
โอเคนะครับตอนนี้อยากให้ติ๊กลองพูดถึงตั้งแต่เริ่มเรียนเลยครับ เรามีวิธีการเลือกยังไงหรือตอนนั้นทำไมถึงมาเลือกเรียนมหิดลแล้วก็ช่วงเรียนนั้นเป็นยังไงบ้างอะไรต่างๆพวกนี้ครับ ลองให้เล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ก็มีเป้าหมายว่าเออเราชอบนักกีฬาก็ไปเรียนที่วิทยาลัยวิทยาศาสตร์อ่างทองตอนนั้นเนี่ยนะครับอาจารย์หมอวิชัยนะครับผู้อำนวยการของสาขาวิชาการกีฬามหิดลนะครับมีโครงการกับกรมรักษานะครับให้โควต้านักเรียนที่เรียนดีก็เลยสอบที่มหิดลนะครับแต่ถามว่าทำไมเลือกเรียนที่มหิดลวิชาการกีฬาเนี่ยที่มหิดลเนี่ยเป็นเป็นมหาวิทยาลัยแรกที่เปิดหลักสูตรวิชาการกีฬาขึ้นมาก็เลยสนใจ
แล้วก็ช่วงที่เรียนครับติ๊กมีอะไรเล่าไหมครับ ประสบการณ์อะไรต่างๆเวลาที่เรียน ยากไหมง่ายไหม
ตอนที่เรียนเนี่ย สังกัดโรงเรียนกีฬาวิทยาศาสตร์นะครับเราก็อยู่ในคณะแพทย์ศิริราชอาจารย์ที่สอนทุกคนเนี่ยเป็นอาจารย์หมอก็เขามีการสอนที่เข้มข้นเรามาจากหลักสูตรของพระศึกษาเพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัวค่อนข้างมากวิชาแต่ละวิชาเนี่ยยาก อย่างอนาโตมีครับอาจารย์ต้นเรียนเนี่ยค่อนข้างละเอียดอาจารย์ที่มาสอนก็เป็นอาจารย์หมอ นะครับไปเรียนที่ตึกกลอสไปเรียนวิชาผ่าศพไปดูผ่าศพเราเลยต้องต้องพยายามครับถามว่าเรียนยากไหมก็ยากพอสมควรแต่ถามว่าสนุกกับการเรียนไหมสนุก
คราวนี้อยากมาให้พูดคุยถึงในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของตัวเวลาที่ทำงานครับ ติ๊กมีการวางแผนหรือว่ามีการออกแบบในเรื่องของการทำงานอะไรต่างๆเนี้ยมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมยังไงครับ
ก็เริ่มจากก็ไปสมัครสมัครโรงแรมไต่เต้ามาจาก instructor มีโรงพยาบาลเปิดฟิตเนสก็ไป ประจำที่โรงพยาบาลปิยเวชเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำโรงพยาบาลปิยเวชเราต้องเห็นไหมว่าเราต้องเติบโตก็เลยไปสมัครงานเป็นผู้จัดการฟิตเนสเป็น fitness manager ที่โรงแรม Fortune Blue Wave ตรงแยกอสมท หลังนั้นมาสโมสรราชพฤกษ์ซึ่งเป็นสนามกอล์ฟแล้วก็เป็น Golf and Sport Club ก็ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานกับที่ Rajpruek Club นะครับในตำแหน่งของ Fitness Manager ที่นี่ก็ไต่เต้ามาเรื่อยๆก็ขยับขึ้นมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายกีฬานะครับจนปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้จัดการฝ่ายกีฬาประจำอยู่ที่ของ Rajpruek Club นะครับ
แล้วตอนในในเวลาที่ทำงานเนี่ยส่วนใหญ่ติ๊กมีเรื่องของการวางแผนหรือว่ามีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมยังไงไหมครับ
มหิดลเนี่ยสร้างเรื่องความรู้มาให้ค่อนข้างเต็มที่พูดง่ายว่าในวิชาเราเรียนเนี่ยเราสามารถนำมาประยุกต์ในการประกอบอาชีพของนักวิทยาศาสตร์การกีฬาได้เลยหรือเป็น instructor ได้ได้เลยเราก็ต้องขวนขวายเพิ่มเติมเป็นวิชาความรู้เสริมอย่างเช่นการเรียนโยคะการเต้นแอโรบิกต่างๆนี้มามาเสริมมาภายหลังได้แต่วิชาการที่พร้อมนะคือวิชาการที่เรียนในมหาวิทยาลัยที่เรานำมาใช้ได้เต็มที่นะครับอันนี้คือเรื่องของความรู้นะครับที่เราต้องเตรียมตัวสองที่ที่ถือว่าผมถือว่าสำคัญมากคือเรื่องของบุคลิกภาพวิชาชีพเนี่ยเป็นวิชาชีพต้องนำเสนอตัวเองในเรื่องของสุขภาพเพราะฉะนั้นแล้วอันดับแรกอ่ะตัวเราเองต้องบุคลิกภาพที่ดีนะครับเพื่อจะส่งเสริมให้คนเนี่ยเข้ามาออกกำลังกายและสุดท้ายคือความมั่นใจในวิชาชีพตัวเอง ต้องบอกเลยว่าสาขาวิชาการกีฬาเนี่ยอันดับแรกเราต้องไปประกอบอาชีพทางด้านของการออกกำลังกายเพราะฉะนั้นความมีความมั่นใจในวิชาชีพของตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุด
อยากจะให้ติ๊กทิ้งท้ายหรือว่าฝากกับคนที่สนใจหรือว่าน้องๆที่สนใจอยากเข้ามาเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬาหรือว่าศิลปศาสตร์การออกกำลังกายครับติ๊กอยากจะส่งท้ายยังไงดีครับ
น้องๆที่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกเรียนสาขาวิชา อะไรดีนะครับขอเชิญชวนให้มาเรียน วิทยาศาสตร์การกีฬาของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับต้องบอกเลยว่าของเราก่อตั้งมาระยะเวลานานพอสมควรนะครับองค์ความรู้ที่ได้บุคลากรทั้งหมดเนี่ยเป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเต็มที่เพราะฉะนั้นอยากชวนน้องๆนะครับที่สนใจนะครับมาเรียนนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่ติ๊กเป็นอย่างสูงเลยนะครับก็เป็นตัวแทนของทางวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ติ๊กสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ